ได้เลยครับ ว่าได้เลยครับ
เพราะว่ามันมีทุกอย่าง
ใช่ครับมีทุกอย่างให้บริการ
ไปผ่านไทยไป
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยโสธรท่าน ชรินทร์ ทองสุข ผมในนามของคณะผู้จัดงาน วันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ปี 2567 ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้เข้ามาเรียนรู้ รับทราบเทคโนโลยีการผลิตใหม่ๆ การเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ งานผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขา ซึ่งเป็นตัวแทนค้าเกษตรหรือสคก เป็นสถานที่จัดงานภายใต้การสนับสนุนของทุกหน่วยงานในณศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอเมืองยโสธรหมู่ที่ให้เกษตรกรได้เรียนรู้จำนวนทั้งหมด 4 สถานีคือ 1. ด้วย BCG โมเดล สถานีที่ 3 การใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า สถานีที่ 4 เทคโนโลยีและเครื่องมือเกษตรกรกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรอย่าง Smart Farmer Smart Farmer การแจกได้รับความต้อนรับอย่างดีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรท่านนายอำเภอเมืองยโสธร ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นองค์กรเกษตรกร ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ
ท่านเกษตรจังหวัด ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านตามพวกผมมาต่อเนื่องเลยนะครับต้องขอบคุณ ท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดวันนี้เนี่ยมาหลายท่านมากเลยนะก็ขออนุญาตได้ทักทายในท่านหัวหน้าส่วน ระดับอำเภอท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เรียนท่านผู้บริหารกระทรวงเกษตรไปว่า ถ้าไม่มีอะไร เป็นงานสำคัญแทรกซ้อน ผมจะลงนัดงานของกระทรวงเกษตรไว้ทุกครั้ง เพราะอะไรครับ ไม่ได้มาพูดเอาอกเอาใจ ผมไปดูโครงสร้างประชากรของคนยโสธรแล้ว ร้อยละกว่า 60% ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ถ้าผมไม่มาพบคนส่วนใหญ่แล้วผมจะไปพบใคร เอาลืมท่านประธานหอการค้าก็มานะต้องขออนุญาตทักทายท่านด้วย คือ ผมต้องมาพบพี่น้องคนส่วนใหญ่ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เพราะฉะนั้นเราต้องสื่อสาร ให้ตรงคนตรงเป้าหมายต่อท่านเกษตรกรจังหวัดท่านเกษตรจังหวัดพูดท่านนายอำเภอก็พูด เรื่องของ ปีนี้เป็นปีมหามงคล เป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบ6 รอบ ท่านไปคูณเอาเองครับ6 คูณ 12กี่ปีนะเราไม่ต้องไปซื้อเลขอะไรชวนท่านทุกคนได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในทุกระดับ รัฐบาลก็มีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเดี๋ยวทยอยออกมา ทั้งเรื่องของการประดับตรงตาสัญลักษณ์การ ประดับใส่ดวงจังหวัดต่างๆแต่ที่ผมอยากให้ความสำคัญครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านผู้บริหารท้องถิ่นพี่น้องประชาชนลูกหลานด้วยที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม เนี่ยจะงดเหล้าเข้าพรรษาจะงดเหล้าในวันมาฆบูชาที่จะถึงนี้ จะถือรักษาศีลตลอดวันมาฆะ ทำเลยครับชวนพี่น้องประชาชนทำเลยไม่ต้องรอครับ สวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลไม่ต้องรอ นะครับ หรือแม้กระทั่ง ผมก็บอกคนทุกคนที่ ญาติของท่านเจ็บป่วยไปโรงพยาบาลเขาจะบอกท่านเลยว่า ผู้ใหญ่เจ้าต้องเอาญาติเจ้ามา น้อยกว่าคนนั่งอยู่ที่เนี่ย แต่ดันปล่อยให้เลือดขาด เอ้า ผมพูดตรงไปไหม ผมมาที่นี่4 คนพ่อแม่ลูกเมื่อ1 มกราคม ผมพากันไปบริจาคโลหิตที่โรงพยาบาลยโสธร ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่นี่นะแต่ผมมาด้วยใจ และมาด้วยหน้าที่และมาด้วยความสำนึกที่จะต้องช่วยคนยโสธรผมเอาเลือด ได้พูดเรื่องของการ ถ่ายทอดความรู้ก่อนฤดูการผลิตใหม่ เอามาพูดกันตรงๆเลยครับว่า ในการทำการเกษตร มันมีปัจจัย ไม่ได้อยู่ที่วัดนะเดี๋ยวจะบอกให้ปัจจัยถวายปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการทำการเกษตร อันแรกเลยทุน ดินน้ำปุ๋ยผลผลิต การขายการตลาดมันมีอยู่เท่านี้แหละ ถ้าใครก็ตามครับทำให้สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย เป็นปัจจัยควบคุมได้ ท่านจะรวย ท่านจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าผมพูดทั้งหมดเนี่ย เป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้เลยเนี่ยนะ ผมว่าเลิกทำเลยครับ ทำไปก็เสี่ยงเปล่าๆเอาเริ่มต้นก่อนทุน โอ้โหใครไม่มีทุนบ้างที่เป็นหมอดินยกมือให้ผมหน่อย เอาไม่มีเลยเหรอหมอดินท่านผู้ใหญ่บ้าน มีใครเป็นหมอดินบ้าง เอาทำไมที่นี่ไม่มีหมอดินเอา คุณพ่อเป็นหมอดินแม่นบอก อ๋ออยู่ในศูนย์ข้าวเอาผมถามใหม่ มีใครรู้บ้างว่าดินเจ้าของเนี่ยดินตัวเองเนี่ย มีค่า pH เท่าไหร่ครับใครรู้ยกมือให้ผมดูหน่อย ไม่ต้องตอบมาก็ได้ผมก็เชื่อว่าท่านเนี่ยหลายคนยังไม่มีน้ำเป็นของตนเอง ไปทำมันยังไงก็ได้ครับให้มีน้ำเป็นของตนเอง จะรอลำพังให้พวกผมกับท่านผู้อำนวยการชลประทานชลประทาน ขยายพื้นที่ชลประทานไปให้ครบทั้งจังหวัด สงสัยจะต้องรออีกนานครับ ถ้าท่านซื้อปุ๋ยเคมีมันก็เป็นปัจจัยควบคุมไม่ได้ แต่ถ้าท่านทำปุ๋ยอินทรีย์เอง ทำจากเศษวัชพืชท่านไม่เผาวัชพืชในไร่นาของท่าน ท่านทำให้มันเป็นปุ๋ยไถกลบ ไถตอซังไถวัชพืชให้มันเป็นปุ๋ย หรือไปทำเอาฟางข้าวที่เราไม่เผา เอามาทำปุ๋ยเพื่อจะเป็นใน พื้นที่การเกษตรมีความผิด ให้ผมไปจับเลยไหมพี่น้องครับ ผมก็เกรงใจนะครับคนยโสธรด้วยกัน ตอนนี้ค่าความร้อนพุ่งสูง คุณภาพอากาศแย่ มันมาหลายปัจจัยผมไม่ได้กล่าวโทษพี่น้องเกษตรกรฝ่ายเดียวครับมันมีหลายปัจจัยครับ แต่ปัจจัยหนึ่งมันเกิดจากการเผาวัชพืชในไร่นา เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ขออนุญาตเรียนพี่ๆตรงๆว่าวันนี้ได้สั่งการให้ ท่านนายอำเภอทั้ง9อำเภอร่วมกับท่านเกษตรอำเภอ ลงไปตรวจสอบพื้นนา พื้นที่เกษตรที่มีการจุด เผาเศษวัชพืชต่างๆแล้วเสนอผลการตรวจสอบให้ท่านนายอำเภอได้พิจารณา ถ้าเป็นการจุดด้วยความตั้งใจ จะให้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษต่อตำรวจ แล้วจะให้มีการลงประวัติ ในประวัติเกษตรกร ว่าเป็นเกษตรกรที่ชอบเผา วัชพืชในไร่นา และให้ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านลงในประวัติ การเป็นพลเมืองของหมู่บ้านว่า ท่านไม่ให้ความร่วมมือกับ คนส่วนรวม อันนี้ผมสั่งไปเมื่อเช้าแล้วครับเพราะไม่งั้นถ้าผมเกรงใจ 22 จุด ที่เผาแต่ผมไม่ได้เกรงใจคน 500,000 กว่าคนชาวยโสธรเลยที่เขาเรียกร้องว่าแล้วภาคราชการจะทำอะไร กับคนที่ยังเผาจงใจเผาวัชพืชจงใจเผาไร่อ้อยอยู่ เนี่ยผมก็พูดตรงๆแล้วนะครับว่า ได้สั่งการให้ไปตรวจสอบแล้ว ไว้ อย่าไปซื้อหวยหมด มีทุนเก็บไว้ หรือหาแหล่งทุนดอกเบี้ยต่ำธนาคารธกส.เพื่อเอามาใช้ประกอบอาชีพ ดิน เชื่อ พี่น้องท่านเกษตรจังหวัด เชื่อท่านผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดิน ตรวจคุณภาพดินก่อนการทำการเกษตร แล้ว ปรับปรุงคุณภาพดินให้เหมาะสมต่อการทำการเกษตร น้ำ เชื่อผู้ว่า หาแหล่งน้ำสำรอง ปุ๋ย เชื่อผู้ว่า เชื่อหัวหน้าส่วน ไถกลบตอซังทำให้มันเป็นปุ๋ยคอกสด เก็บมูลสัตว์ไว้ ทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ เห็นไหมครับ ทั้งหมดที่ผมพูดเป็นปัจจัยการผลิตที่ควบคุมได้หมดแล้ว ผมว่าท่านรวย ท่านประสบความสำเร็จแน่ๆครับ ขอแค่ร่วมมือกันคนละหนึ่ง นะครับ อันที่สอง ผมก็ขอ การติดตั้งบ่อดักไขมันแบบง่ายๆ ล้างจานพวกเราไปกินก็เทลง ริมถนนนั่น เรื่องที่สาม วันมะรืนนี้ จังหวัดยโสธรจะเปิดตัว โครงการการใช้เทคโนโลยีในการมาแก้ไขปัญหา คือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Traffy Fondue แต่ท่านไม่ต้องไปจำหรอกครับ วันศุกร์นี้เราจะเริ่ม ในการรับแจ้งปัญหาโดยใช้ สมาร์ทโฟน สมาร์ทโฟนคืออะไร โทรศัพท์เราดีๆนี่แหละ พี่น้องอยู่ พื้นที่ห่างไกล พบเห็นปัญหาสามารถแจ้งปัญหาผ่าน โทรศัพท์มือถือได้ เดี๋ยวท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านนายอำเภอทั้งหลายก็จะไปช่วยกัน บอกกล่าวว่าเมื่อเริ่มทำแล้ว จะเข้าใช้ประโยชน์อย่างไร เดี๋ยวมันจะมีขั้นตอน ผมก็พูดเกริ่นให้ทุกท่านได้รับรู้ก่อนนะครับ ว่าเราจะใช้เทคโนโลยีในการเข้ามาแก้ปัญหา เราดูไลน์กันสนุกสนานฝากท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน เรื่องของผู้ป่วยจิตเวช เมื่อเช้าก็ได้รับรายงานว่า มีคนป่วยจิตเวชจังหวัดมีตั้ง 600-700 คน ผู้ป่วยจิตเวชเหล่านี้ส่วนหนึ่งมาจากการใช้สารเสพติด ท่านต้องช่วยกันดู ช่วยกันให้เขาได้รับยาอย่างต่อเนื่อง ทานยาต่อเนื่อง เขาจะควบคุมอารมณ์ได้ แล้วต้องหยุดการใช้สารเสพติด แต่ถ้าวันนี้เรา ให้เขากินยาบ้าง อย่ากินยาบ้าง อย่า เห็นคน ที่คลุ้มคลั่ง แล้วออกมาสร้างอันดับแรกท่านต้องรู้ก่อนนะครับว่าในหมู่บ้านของท่านมีคนใช้สารเสพติดและเป็นคนติดภาคราชการ แหวกไว้ เพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรในแปลงเกษตรและก็ในการทำเกษตรต่อไป ครับ ต้องขอบคุณทุกฝ่ายที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมใน
ค่ะในชุดที่สองนะคะ ขออนุญาตท่าน
มาออกประกาศแล้วเราพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดยโสธรเราก็มาร่วมทำความดีค่ะทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยการรณรงค์การหยุดเผาในพื้นที่จังหวัดยโสธรท่านได้ให้เกียรติมาร่วมงานแล้วก็ร่วมส่งมอบงบประมาณสนับสนุนการจัดงานในวันนี้ให้กับท่านเกษตรภูมิแล้วก็รับมอบต่อจากท่าน
วิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนของตำบลดู่ทุ่ง
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแล้วก็เป็นกลุ่มแปลงใหญ่ผลิตข้าวอินทรีย์ด้วยค่ะท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรค่ะและก็มี ซึ่งหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีการผู้ว่าจะไปร่วมทำกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในลำดับถัดไปค่ะ
เป็น ทางสำนักงานเกษตร
ครับหลังจากนี้แล้วจะมีนะ การนัด และฟื้นฟูอาชีพลูกค้าเกษตรกรพักชำระหนี้
โอเค
โรงเรียนบ้านทับนะคะ
โรงเรียนบ้านทับยกมือขึ้นครับโรงเรียนบ้านทับ
เขียวค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วเข้ามานะครับลูก
ปีแรก
แล้วก็โรงเรียน
แล้วอีกอย่างหนึงผู้ที่ผ่านการอบรม3 เดือนกับประเมินศักยภาพแล้ว นี่เหมือนชุดที่เขาไปลงทะเบียน
โรงเรียนที่สามนะคะจะเป็นของโรงเรียนบ้านน้ำคำน้อย
นี่ครับตามป้าน้อยไปเลยนะครับพวกเรา
เป็นเพียงตรงนี้ บริษัทของ
เดี๋ยวน้ำคำน้อยเราจะรวมกับ เกษตรกรนะครับเป็นข้อต่าง
นะครับเข้าใจตรงกันนะครับ
จากลูกค้าธกส ท่านก็จะเข้าไปทางด้านผมก่อน ท่านจะ ไปที่บริเวณฐานรู้อีกที
เพื่อความเสมอภาคกัน ผมเคยเป็นตำรวจ ผมเลย
เดี๋ยวเข้าฐานไหนครับ
ไม้กระถาง
ฐานที่
ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของ
โรงเรียนอยู่ทุ่ง
ครับก็มีบรรจุไว้จำหน่ายให้กับ
เนี่ยคืออยากให้ตอบแบบพ่อถามพ่อดินเท่าไหร่ 6.5 คำถามก็คือแล้วเวลาผมไปถามเกษตรกรคนอื่นอ้าปากค้าง คือว่ามันถามเองด้วยว่า นึกออกไหม คือต่อไปราษฎรเนี่ยต้องรู้ ว่าดินตัวเองเนี่ยมีคุณภาพดี ดินพ่อเท่าไหร่นะ เห็นไหม แล้วพอไปถามคนอื่น ผู้ว่ามันควรออกมาถามอะไร
ขาวใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็ใส่ทุกปีทุกปีตั้งแต่พ.ศ. 57ตอนนี้เดี๋ยวนี้ผมไม่รู้จักสารเคมีแล้วครับผมไม่ได้ซื้อปุ๋ยเลยครับข้าวผมได้ไร่ละ700ถึง700กว่า ไถเรียบร้อยครับทุกปีไถหมดแล้วครับเดี๋ยวนี้นาผมไถหมดเลยแล้ว
อืม
ใช่ครับเดี๋ยวนี้เป็นปอเทืองครับแต่ก่อนมีถั่วข้าปอเทืองถั่วลิสง หวานหมด
ที่พ่อพูดให้หน่อยผู้ว่าพูดแล้วราษฎรเขาไม่เชื่อเขาไปเผาทำอะไรต่อไอ้วัชพืชซังข้าวเนี่ยมันเป็นประโยชน์ช่วยพูดให้หน่อย
ใช่ ใช่ครับ บางคนพูดก็เข้าใจแต่บางคนพื้นที่ก็ไม่เหมาะสมที่จะทำน้ำมาไวเขาจำเป็นต้องหว่านอย่างนี้ก็ไม่ว่า
อืม
ถ้าดีที่สุดให้ทำเมล็ดพันธุ์เหมือนผมไม่มีขาดทุน
อ่า
ไม่มีปัญหาต้องไปขายให้ตลาดไม่มีปัญหาต้องไปขายโรงสี
อืม
อยู่บ้านก็ไม่พอขายครับ
อืม
ปีนี้ข้าวได้เมล็ดพันธุ์ไม่เกิน700,000 ตัน อย่างน้อยๆประเทศไทยต้องมีประมาณ2 ล้านตัน
อยากบอกว่าไอ้ซังข้าวมันมีประโยชน์อะไรทำอะไรให้มาดูที่นี่
ครับ ใช่สั่งข้าวนี่ครับถ้าไร่หนึ่งไถกบไว้ได้ปุ๋ยประมาณครึ่งกระสอบ
อ่า อ่า
ถ้าทำ4-5 ปีไปไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีเลยครับ
อ่า
ถ้าไม่เชื่อมาดูนาผม
อ่า
7 ไร่ได้ประมาณ5 ตันกว่ากับ6 ตันเห็นไหม
อ่า ผู้ว่าไม่เชื่อผู้ว่าพูดไม่เชื่อก็เชื่อคุณพ่อนี่แหละ
ทดลองได้ครับ
น้องๆนักเรียนและการ
เชิญครับเชิญครับ
นะคะเข้าฐานที่
ครับ
ไม่มีไส้เดือนเลย โอ้ดินป่วยชัดๆเลย ก้อนเชื้อเห็ดเนี่ยไม่ได้ซื้อมานะเฮ็ดเองแม่น
ครับทำเองครับ
อันนี้แหละที่อยากฟัง
ครับครับนี่ทำเองครับทำเองของคนในกลุ่มนี้ทำเอง
เออ โอเค
เข้ามาอยู่ในกลุ่ม
ตรงนี้ก็คือทำในนามกลุ่ม
ครับครับในกลุ่ม
แล้วเป็นประโยชน์ร่วมกันของกลุ่มถูกไหมครับแล้วการดูแลต้องมา
ของกลุ่มครับครับ ก็
รดน้ำต้องอะไรเนี่ยใครหน้าที่แบ่งหน้าที่กันยังไง
มีครับมีผมมีลูกน้องสองคนที่จะมาช่วย support ในการดูแล
เป็นคนในชุมชนครับ
เป็นคนในชุมชน
แล้วก็จ้างเขามา
อ่า
จ้างเขามาดูแล
ดูแล
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ฝึกงานให้เขาเก่งด้วย
ก็คือเขามาได้ค่าจ้างเป็นรายวันด้วยและ
ได้ค่าจ้างด้วยครับ
ใช่ครับ
ได้ความรู้ด้วย
ได้ความรู้ด้วย
อ่าโอเค
แล้วมีคนมาเรียนรู้เยอะครับในตำบลเรานี่คือจะทำเห็ดก็มาที่ศูนย์ก็ได้หมด
แล้วพอได้ผลผลิตเนี่ยทำยังไงไปขายยังไง
ก็มีคนมารับแล้วก็ให้ลูกน้องไปขายอีก
ขายตามหมู่บ้านครับ
ขายตามหมู่บ้านอีก
เอาเงินมาปันผลในกลุ่ม
ตัวนี้ครับ ครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้ครับ
มีปัญหาเรื่องการตลาดไหมเห็ด
ตอนนี้ไม่มีปัญหาครับตอนนี้ขายไม่พอขายครับ
เห็ดอะไรนะเห็ดเอาไหม
เห็ดขอนขาวกับนางฟ้านางรมครับ หลักการก็คือใช้เห็ดขี้เลื่อยใหม่มาทำขอนขาวก่อนเอาขี้เลื่อยเก่าที่ทำจากขอนขาวมาแปรรูปเป็นนางฟ้านางรมครับเสร็จจากนางฟ้านางรมปุ๊บเอาไปเลี้ยงไส้เดือนแล้วก็กลับมาทำดินปลูกทุเรียน
อืม ใช่ใช่มันเป็น BCG
ใช่ครับอันนี้คือกระบวนการทาง
มันเป็นหมุนกลับไปใช้
BCG ที่เราทำ ใช่ครับตอนนี้คือไม่มีของเหลือจากกระบวนการนี้ครับ
นะ
ครับผม
แต่ที่ผมชอบคือว่า คือหลายกลุ่มเนี่ยง่ายๆไปซื้อก้อนเชื้อเห็ดมาแล้วก็มาเปิดไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้อะไรหรอกแต่อันเนี้ยมันดีตรงที่ว่าได้ความรู้ตั้งแต่เริ่มต้นการทำก้อนเชื้อเห็ดอันนี้ถือว่าดีมากนะครับ
อยากเรียนเชิญท่านผู้ว่าเก็บเห็ด สักนิดหนึ่งครับ
แต่มาฝั่งนี้
ตอนนี้เราขายปลีกอยู่ที่ 80 บาทใช่ไหมครับผู้ช่วยครับ
อย่างนี้โลเท่าไหร่โลเท่าไหร่
โล80ครับ มันเป็นรายได้รายวันครับแล้วก็สามารถเลี้ยงค่าแรงงานนะครับในการทำงาน
อันนี้ก็จะเป็นเห็ด
นะครับ พี่อ้นเก็บก็ได้นะครับ
โลมดำ
ฝั่งนี้ก็เก็บได้นะครับผม
ราคาเท่าไหร่
เหมือนกันเหมือนกัน
อ๋ออะไรอร่อยแซ่บกว่ากัน
แล้วแต่เมนูครับท่านครับ
แล้วแต่คนชอบนะ
ได้ครับได้เลยนะครับได้เลยอันนี้รอไว้ให้นะครับ อันนี้คือกระบวนการที่กลุ่มทำผมถือว่าเป็นการนำเสนอให้กับคนอื่นได้เห็นได้ดีครับครับผม
นี่เขาขายกันแพงด้วยนะไอ้ ขี้ไส้เดือนอะไรเนี่ยแพงนะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ถูกๆนะ
<laughs> ใช่ครับ
เนี่ยมันเป็น
ส่วนมากครับผมจะมีวัวเยอะ
ก้อนเห็ดที่มันย่อยสลายแล้ว
คืออันเนี้ยมันเป็นการทำงานของกลุ่ม มันเป็นการเรียนรู้ร่วมกันมันไม่ใช่ว่าทำงานเฉพาะพ่อสองคนนี้ไม่ใช่เลย
ครับคนเยอะครับกลุ่มแปรรูปจะ
มันเรียนรู้ร่วม
ฟางเลยนะครับเป็นปุ๋ยจากฟางข้าวที่เราดูเมื่อกี้นะครับ อันนี้
ควักที่เท คำถามก็คือว่าสมมุติว่า โอเคผมเห็นประโยชน์แล้ว ถ้าเรามีกลุ่มที่อยากได้โครงการแบบนี้ต้องทำยังไง
นี่ครับเรามีเอกสารที่ว่าใช้ในการทำบ่อครับปัจจุบันนี้จะมี3รูปแบบครับท่านมี60ไร่300ไร่แล้วก็500ไร่
1.9 ล้านถ้า100ไร่
100ไร่ไม่มีครับ
300ไร่เท่าไหร่ลูก
ครับรูปแบบปัจจุบัน
อันสมมติว่า นะ
ไม่โดนครับสมาชิกใช้ได้95หลังคาเรือนครับ
ตอนนี้3ถังเนี่ยมีสมาชิกเท่าไหร่
95คนครับ ใช้ได้
แล้วมีก๊อกเปิด
มีใช้มีครับ
แล้วต้องเปิดปิดพร้อมกันไหมหรือว่ากติกายังไง
โซนละ10
มีกติกา ร่วมกันถูกไหม
2 บาทครับ เก็บ2 บาทเข้ากองทุน1 บาท
2 บาทต่ออะไร
ต่อลูกบาท
คิวนะครับ
คิวละ2 บาท
ใช่ครับ
ตัวนี้มันถังละ100,000 ลิตร300,000 ลิตรมันประมาณ
แต่น้ำใต้ดินพอ
ตรงนี้
มีการเติม
ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพ
น้ำดีที่สุดครับตรงนี้ทานได้ด้วย100 เมตร90 เมตร80 เมตรครับ
แล้วเครื่องสูบมันจะเสียไหมเครื่องสูบ
ตอนนี้เราดูแลครับ
เดี๋ยวก็ซื้อใหม่
อันนี้ใช้โซลาร์เซลล์สูบ
ครับ ถึงเดือนปุ๊บผมจะปล่อยน้ำทิ้ง
แล้วไอ้2 บาทเนี่ยเก็บยังไงหมายความว่าจะคำนวณยังไงว่าผมเนี่ยปล่อย
ผมมีมิเตอร์ไว้ครับผมใส่มิเตอร์ให้หมดทุกคน
แหละอยากรู้และจ่ายยังไง
มิเตอร์ว่ามันเกิดมา
ผมต้องจ่ายใครจ่ายพ่อหรือจ่าย
มีคณะกรรมการ
มีครับของเรานี่แหละครับกลุ่มเป็นคนดูแล
ดูมิเตอร์แล้วจ่ายตามมิเตอร์
ใช่ครับ
คิวละ2 บาท
ใช่ครับ
ครับแต่จะดีแต่ว่าเราพยายาม
อย่างนี้ครับใช้ได้แต่ส่วนใหญ่ เพราะว่า ขุดมาแค่
ตึกเลย
ได้เลยครับ ว่าได้เลยครับ
เพราะว่ามันมีทุกอย่าง
ใช่ครับมีทุกอย่างให้บริการ
โอ้ดีไว้ผ่านไทยบัดนี้